Ole, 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 we are the best of champion. Ole, ole, ole,
เป็นแมตช์ที่ เราคิดอยู่แล้วว่าเราจะต้องเจอ กรรมการแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การตัดสินใจ ของผมในการ drop ออสมาในแมตช์ ที่เล่นกับอินซีเพื่อนตำรวจในวันนี้เนี่ย เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าผมจะต้องเจอกรรมการแบบนี้ แล้วก็ออสมามีอยู่สามเหลืองถ้าแมตช์นี้โดนอีกหนึ่งเหลืองแมตช์วันที่สิบเอ็ดที่เจอกับเมืองทองยูไนเต็ดออสมาก็จะถูกแบนไม่มีสิทธิ์ได้ลง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมวันนี้ไม่มีออสมาในสนามเพราะเรานึกอยู่แล้วและเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องเจอกับอะไร ก็ยังดีใจนะครับที่ผู้เล่นทุกคน มีสมาธิแล้วเล่นอยู่ ใน การควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ฟุตบอลไทยถ้ามีกรรมการอย่างนี้อยู่ต่อไปมันก็ลำบากอย่างนี้แหละครับแต่เป็นแฟนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าผมทะเลาะกับสมาคม สมาคมเขาก็ต้องจัดแบบนี้ให้เราตลอดไป แต่ก็ขอบคุณในทุกกำลังใจนะครับของแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ ยืนอยู่เคียงข้างเรา เราไม่มีวันแพ้หรอกครับ ผมเชื่อว่า ความดี ไม่มีทางที่จะแพ้ความชั่วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ขอบคุณในทุกกำลังใจครับแล้วก็ขอบอกซะเลยว่าที่ drop ออสมาเพราะรู้ว่าถ้าออสมาเล่น วันนี้ออสมาก็จะโดนใบเหลืองเพื่อไม่ให้ลงเล่นกับแมตช์เมืองทองนั่นคือเหตุผลว่าทำไมวันนี้ไม่มีออสมาทำไมวันนี้ไม่มีคาเมโรขอบคุณมากครับสำหรับทุกกำลังใจครับขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้นะคะอพอ เกมเริ่มมาได้ไม่ถึงสิบนาทีนะคะเราก็รู้แล้วว่าวันนี้เกมเราต้องสู้กับสิบสี่คนแน่ๆนะคะก็คือ กรรมการก็คือนายถนอมบริคุตนะคะแล้วก็ไลน์แมนอีกสองคนนะคะซึ่งต้องบอกว่าคุณทำหน้าที่ได้ดีมากนะคะควรจะเป็น Man of the, of the Match ของเกมนี้นะคะอบอกตัวเองนะคะแล้วก็บอกกองเชียร์ว่าถ้าวันนี้แพ้นะคะจะไม่เสียใจเลยนะคะเพราะว่าผู้ตัดสินไม่มีความยุติธรรมนะคะก็อยากวิงวอนนะคะว่า สโมสรไหนที่เจอนายถนอมบริคุตนะคะเป็นกรรมการนะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นผู้ตัดสินที่หนึ่งที่สองที่สามหรือที่สี่ก็ตามแล้วเห็นว่านายถนอมบริคุตไม่มีความยุติธรรมนะคะ ในฐานะทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินนะคะก็ช่วยกัน นายถนอมไปสนามไหนนะคะนายอลงกรณ์ฝีมือช่างไปสนามไหนนะคะ ก็ช่วยกันตะโกนด่ากันเยอะๆนะคะวันนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมกองเชียร์ถึงพร้อมใจกันด่านายถนอมบริคุตแล้วก็ไลน์แมนทั้งสองคนนะคะตลอดทั้งเกมนะคะก็สุดท้ายนะคะก็ขอบคุณแฟนบอลที่มาช่วยกันเชียร์ในวันนี้แล้วก็แฟนบอลที่เชียร์อยู่ทางบ้านนะคะดีใจนะคะที่ได้สามแต้มนะคะแต่ก็ในการที่ดีใจเนี่ยในส่วนที่ความรู้สึกดีใจเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าตลกนะคะตลกกับที่การที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดกรรมการมาเป่าได้ห่วยแตกแบบนี้นะคะขอบคุณค่ะ
เจ๋งโคตรโคตรเจ๋งโคตรโคตรเจอใครก็ยิงกระจายเก่าโคตรโคตรเก่าโคตรโคตรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด